นี่ครับ วันหยุดนะครับ หาผัก กินนะครับอันนี้เป็นผักกระฉูดนะเก็บไปผัดน้ำมันนะครับแกมเหล้านะครับผม แกมเหล้ากับข้าว นี่บรรยากาศเย็นมากนะครับผมลมมา ทุ่งนาเขียวขจีนะครับนี่ท้องนานะครับผม ท้องนา อันนี้เป็น คลองชลประทานนะครับยาวมากคลองเส้นนี้ถ้ามีเรือสักลำนี่ ขี่เล่นนะครับผมยาวมากเส้นนี้ นี่ยาวมากไปถึงนู่นนะครับผม อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้
น่าจะมีปลานะ
มีดิเขามาตกปลาตกอะไรกันเยอะนะเออ นี่ครับก็จะมีปลาเนี่ยครับ
เรือเด็กปลาเนี่ย
ฮะ
วัดแต่
อะไรอ๋อ
เออแยกเถอะ เอาใหม่เถอะอันนี้อ่อนไฟ
ทุ่งนาเขียวงามมาก
อ่อนไหมอ่อนไหม
ดูปลาดิมีปลาไหม เนี่ยปลาเต็มเลยนะเห็นไหม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนี่เต็มเลยดูมีปลาไหม
ไม่ยอมไป
อืม
เอาลงไปดิ
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ลมพัดแรงมาก ถ้ามีเบ็ดนี่ตกปลา
เรียงเรือใบ
เปื้อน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  อย่าไปเปื้อนนะ อืม เฮ้ยตะวัด เฮ้ย ทำไมหญ้ามันตายตายอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บเผื่อเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่าตรงนี้